สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มาทำให้ดูครับ คือ นี่ผมไม่ได้มีตังค์เลยนะครับ วันนี้ผมจะมา เอาเงินตัวแทนเข้าเกมให้ดูนะครับ กดไปที่ที่ตัวแทนนะครับ กดเข้าไปครับที่ตัวแทน แล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ พอขึ้นมาหน้านี้ปุ๊บ เห็น ตรงนี้ไหมครับ สีแดงๆครับ ถอนได้หนึ่งร้อยสิบสอง บาทนะครับ กดไปที่ถอนเงินครับ มันจะมี ถอนเข้าธนาคาร เลยก็ได้นะครับ แต่เงินผมมันไม่ถึงห้าร้อยครับ แต่ถ้าเติมเข้าเกมมัน เติมขั้นต่ำแค่ร้อยเดียวนะครับ นี่ก็เข้ามาตรงนี้เลยครับ แล้วก็ เติมเข้าเกมไปครับ เติมไปกดไปหนึ่งร้อยบาทครับ ให้มันเหลือไว้ แล้วก็กดเติมเกม แค่นี้ครับ เราเข้าไปครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วครับหนึ่งร้อย หนึ่งเหรียญเท่ากับหนึ่งบาทนะครับ ก็ เดี๋ยวผมไปเล่นก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาทำให้ดูครับว่าการถอนเงิน ทำได้ง่ายๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ